อยู่กันที่การแก้โจทย์ปัญหาหรมหรือครนนะครับในข้อที่สามนะครับ ลองอ่านโจทย์ดูก่อนนะครับ ข้อที่สาม กระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ยาว สามสิบหก เซนติเมตร ถ้าหน่องต้องการใช้กระเบื้องขนาดดังกล่าวนี้ ปูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุด หน่องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น นะครับ โจทย์ปัญหาเราเห็นอะไรครับ เราเห็นความกว้างและความยาวของกระเบื้องเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบหก เนาะ เขาจะให้เราไปทำการนะครับ ปูจริงๆคือหน่องนะครับ หน่องจะต้องทำการปูกระเบื้องนี้ นะครับ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุดเนี่ย จะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น นะครับ ลองมาดูวิธีคิดนะครับ ในส่วนของวิธีคิดนะครับ เราจะต้องใช้ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบหก นะครับ ซึ่งเป็นด้านกว้างและก็ด้านยาวของกระเบื้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ มาทำการหา ว่าถ้าทำการปูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว จะใช้พื้นที่ที่น้อยที่สุดเท่าไหร่ มันมีคำสำคัญก็คือคำว่าน้อยที่สุดอยู่ในโจทย์นะครับ ปูกระเบื้องแผ่นเล็ก ให้ได้เป็นพื้นที่ ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วพื้นที่นี้จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับ แล้วโจทย์ก็บอกว่า จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ที่น้อยที่สุด คือถ้าปูไปเรื่อยๆมันจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เขาอยากจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่น้อยที่สุด ฉะนั้นคำสำคัญอยู่ที่ตรงนี้นะครับ น้อยที่สุด ฉะนั้นน้อยที่สุดคือเรื่องของอะไรนะครับ น้อยที่สุดคือเรื่องของการหาค่าคูณร่วมน้อยนะครับ ฉะนั้นการปูกระเบื้องครั้งนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตัวเลข ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบหก ไปทำการหาค่าครน นะครับ เพื่อที่จะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ที่น้อยที่สุดครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องทำการหาครนนะครับ ฉะนั้นเราจะทำการแสดงวิธีคิดนะครับ วิธีคิดก็คือ เราจะต้องทำการปูกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีพื้นที่ที่น้อยที่สุด นะครับ แสดงว่าเราจะต้องทำการหาความยาวของด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีความยาวน้อยที่สุด นะโดยการหาครนของตัวเลขที่โจทย์ให้ก็คือ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นะครับ เมื่อได้ความยาวของด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแล้ว เราก็จะไปทำการหาจำนวนกระเบื้องอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดยการนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราได้มานะครับ เราจะหาครนใช่ไหม เราจะได้ความยาวของด้าน เราก็เอาความยาวของด้านมาหาพื้นที่นะครับ เมื่อได้พื้นที่เสร็จปุ๊บ เราก็จะหารด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ ผลหารตรงนั้นก็จะกลายเป็นจำนวนกระเบื้องที่ โจทย์ข้อนี้ต้องการคำตอบครับ ลองทำความเข้าใจโจทย์เป็นลักษณะของแผนภาพนะครับ เรามีกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง ยี่สิบสี่ นะครับ ความกว้างด้านนี้นะครับ แล้วก็ความยาว สามสิบหก มีหน่วยเป็นเซนติเมตรทั้งคู่ แล้วหน่องจะต้องไปทำการปูกระเบื้องให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือเราจะปูไปทางด้าน ขวามือนะครับ ปูทางด้านขวามือ ก็จะได้ด้านกว้าง ตอนแรกเท่ากับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ปูสองก็จะเป็น ยี่สิบสี่คูณสอง ปูสามแผ่นก็จะเป็น ยี่สิบสี่คูณสาม ปูสี่แผ่นก็จะเป็น ยี่สิบสี่คูณสี่ นะครับ ถ้าเราปูลงมานะครับ ความยาวเท่ากับ สามสิบหก เซนติเมตร เราปูลงมาแผ่นแรกก็ สามสิบหก นะครับ ก็คือ สามสิบหกคูณหนึ่ง ปูแผ่นที่สองก็จะเป็น สามสิบหกคูณสอง ปูแผ่นที่สามก็จะเป็น สามสิบหกคูณสาม ซึ่งโจทย์บอกว่าต้องการจะปูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉะนั้นหมายถึงการปูไปทางด้านขวาและการปูลงนะครับ เราจะต้องปูแล้วได้ ขนาดของด้านความยาวนะครับ ของทั้งด้านทั้งสองด้านนี้ ให้มันมีตัวเลขเท่ากัน นะครับ ก็คือค่าร่วม ฉะนั้น เราจะต้อง ปูไปจนได้ค่าที่มันร่วมกัน ฉะนั้นลักษณะของโจทย์เป็นยังไงนะครับ ที่เราอธิบายตะกี้ บอกว่ามันก็คือเอา ยี่สิบสี่ ไปคูณหนึ่ง ยี่สิบสี่คูณสอง ยี่สิบสี่คูณสาม กับด้านยาวก็คือ สามสิบหกคูณหนึ่ง สามสิบหกคูณสอง สามสิบหกคูณสาม ยี่สิบสี่ คูณกับ อะไรสักอย่างหนึ่ง กับ สามสิบหก คูณกับตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่ง มีค่าไหนที่ได้ตรงกันบ้างนั่นเองนะครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะต้องเท่ากันทั้งสองด้าน นะครับ ถึงจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ที่บอกว่าเป็นการหาครนก็คือ มันมีลักษณะของการเอา ยี่สิบสี่ ไปคูณกับ จำนวนแผ่นกระเบื้อง แล้วก็เอา สามสิบหก ไปคูณกับจำนวนแผ่นกระเบื้อง นะครับ จนได้ตัวเลขที่ตรงกันนะครับ ของผลคูณ ยี่สิบสี่ กับผลคูณของ สามสิบหก ฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องของการคูณนะครับ คูณ ร่วมก็คือให้ได้ตัวเลขที่เท่ากัน เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านเท่ากันนะครับ น้อย น้อยที่สุดก็คือตามที่โจทย์บอกเอาไว้นะครับ เราจะไม่ปูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปูไปเรื่อยๆจัตุรัสมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นก็เลยเป็นการหาพื้นที่ที่น้อยที่สุด โจทย์ข้อที่นี้ถึงได้เป็นโจทย์ของการหาครนครับ เรายังจำข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของการหาครนหรือหรมได้ไหมฮะ เคยบอกเอาไว้ในข้อที่สองนะครับ โจทย์ปัญหาข้อที่สอง ถ้ายังจำได้ก็คือ ถ้าโจทย์นั้นเป็นลักษณะของการให้ตัวเลขที่มีค่าน้อย แล้วไปหาตัวเลขที่มีค่ามากกว่านะครับ โจทย์นั้นจะเป็นโจทย์หาครนนะครับ โจทย์นั้นเป็นเรื่องของการคูณนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องของครนเพราะอะไรนะครับ โจทย์นี้ถึงได้เป็นครนก็เพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ขนาดของกระเบื้องเท่ากับ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก เซนติเมตร เราจะต้องทำการปูนะครับ ก็คือเพิ่มแผ่นที่สอง แผ่นที่สาม แผ่นที่สี่ นะครับ มันจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นตัวเลขของมันจะมากขึ้น โจทย์ก็เลยเป็นโจทย์ของครนนะครับ ตรงกับลักษณะของข้อสังเกตเดียวกันกับโจทย์ปัญหาข้อที่สองนั่นเองครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องทำการหาครนนะครับ ฉะนั้นเราจะทำการแสดงวิธีทำนะครับ เพื่อทำการหาครนของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นะ เราก็บอกไปเลยครับว่าเราจะทำการหาความยาวของด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวน้อยที่สุด โดยหาครนของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก เราก็จะใช้วิธีการหารสั้นนะครับ เอา ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก มาทำการตั้ง หาตัวเลขที่สามารถจะหาร ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัวนะครับ ตามนี้เราใช้ หก ก่อนนะครับ มาทำการหาร หก หาร ยี่สิบสี่ ได้ สี่ และ หก หาร สามสิบหก ได้ หก นะครับ ได้ สี่ แล้วก็ได้ หก จากนั้นเราก็จะดูอีกนะครับว่ามีอะไรมาหาร สี่ และ หก ได้ลงตัวทั้งคู่นะครับ ต้องหารลงตัวทั้งสองตัว เราได้ สอง นะครับ เอา สอง ไปหาร สี่ ได้ สอง และ สอง ไปหาร หก ได้ สาม นะครับ ได้ สอง และได้ สาม พิจารณาดูครับ สอง กับ สาม สามารถที่จะหาตัวเลขอะไรมาทำการหารได้ลงตัวทั้งสองจำนวนบ้างนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะหยุดแล้วนะครับ เมื่อถึงสองจำนวนแล้วเราจะไม่ลดลงมาเป็นหนึ่งนะครับ ไม่มีประโยชน์แล้ว เราจะหยุดทันที ฉะนั้นเราจะได้ หก สอง สอง แล้วก็สามนะครับ หาผลคูณของ หก สอง สอง แล้วก็สามนะครับ เพื่อที่จะได้คำตอบของครนข้อนี้นะครับ ฉะนั้นครนของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ก็คือผลคูณของ สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็คูณ หก ซึ่งได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ครับ แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับที่มีพื้นที่ที่น้อยที่สุดที่เราจะหาความยาวได้ก็คือยาวด้านละ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะฮะ จากนั้นเราทำอะไรต่อนะครับ โจทย์ไม่ได้ถามแค่ตรงนี้นะครับ เขาถามจำนวนกระเบื้องว่าจะได้กระเบื้องกี่แผ่น เรารู้ขนาดของกระเบื้องนะครับ เรารู้ขนาดของพื้นที่ที่จะทำการปูนะครับ เรารู้ขนาดของพื้นที่ที่จะปูนะครับ ว่ายาวด้านละเท่าไหร่ ฉะนั้นเราจะต้องมาทำการคำนวณหาพื้นที่ของกระเบื้องและพื้นที่ของขนาดที่เราจะใช้ปูครับนะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ เราก็บอกไปว่ากระเบื้องมีพื้นที่เท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณ สามสิบหก ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปดร้อยหกสิบสี่ อันนี้เป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ผลคูณของอ่าด้านกว้างและยาวนะครับ คูณกันเป็นหน่วยเป็นตารางนะครับ ตารางอะไร ตารางเซนติเมตรนะครับ และรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้ความยาวของด้านนะ ทั้งสองด้านก็คือ เจ็ดสิบสอง มาคูณกันนะครับ ได้เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะเรารู้ขนาดของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่แล้วนะครับ แล้วรู้ขนาดของอ่ากระเบื้องอ่าเรารู้ละ ฉะนั้นเราก็มาทำการหาจำนวนกระเบื้อง ก็คือเอามาหารกันครับ เอาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เอามาหารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องนะครับ ก็จะเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หารด้วย แปดร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะได้คำตอบเท่ากับ หก นั่นก็คือจำนวนกระเบื้อง หก แผ่นนั่นเองครับ ข้อนี้จะทำการตอบ หก แผ่นนะครับ หรือเรามีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้พื้นที่ในการหานะ เราได้คำตอบมาแล้วว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมอ่าโทษทีครับ เราได้คำตอบมาแล้วครับว่าด้านยาวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ เจ็ดสิบสอง และเราก็รู้ด้วยว่ากระเบื้องมีขนาดด้านกว้างและด้านยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็อีกความยาวก็เท่ากับ สามสิบหก ฉะนั้นเราสามารถที่จะเอา เจ็ดสิบสอง เนี่ยมาหาร ยี่สิบสี่ ได้นะครับ แล้วก็เอา เจ็ดสิบสอง มาหาร สามสิบหก ได้ เราก็จะรู้ว่าด้านกว้างเราจะใช้กระเบื้องปูไปกี่แผ่น แล้วเราก็จะรู้ว่าด้านยาวเราจะใช้กระเบื้องปูกี่แผ่น ซึ่งมันจะได้เท่าไหร่ครับ ได้ด้านกว้างปูไป สาม แผ่นนะครับ และได้ด้านยาวปูไป สอง แผ่น จากนั้นก็เอา สาม และก็ สอง นะครับ มาทำการคูณกัน ซึ่งจะได้คำตอบเท่ากับ หก เหมือนกันนะครับ จะใช้วิธีไหนก็ได้ เราจะได้คำตอบเดียวกันเลยก็คือ หก แผ่นครับสำหรับข้อนี้